ลานตากฟ้า บ้านลานตากฟ้า
Love at First Bike พามาเที่ยวตรงนครชัยศรี วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ เราพากันมาปั่นที่ลานตากฟ้ากำลังปั่นขึ้นสะพาน อัดน้อยอัดน้อย ยาวขึ้นไปเลย สองฝั่งคลอง
กับสั่งได้ สั่งได้คุมได้จากได้ทำอย่างนี้ อ่า ได้
สะพานเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวจัดให้ยาวๆ
โอ้ได้เลย
ตามช่วยถ่ายลิ้นพ่อเก็บลิ้นพ่อหน่อยพ่อ
นี่ห้าสิบ
พ่อ
เก็บลิ้น
พรรษาหกสิบพรรษา
ยาวแล้ว
ลิ้นพ่อยาวแล้ว
ห้าธันวา สองห้าสี่เก้า
เอาจักรยานมาชิดๆกันหน่อยไปไล่ไล่มา
แต่ปีนี้สองห้าห้าสาม
เลยไปหน่อยแล้วนะหน้าหน้าถอยถอยมาหน่อยพี่สูง
เอาจากเอาจักร ถอยถอยถอยหรือว่าเลย
พี่สูงถอยถอยมาหน่อยได้ไหม
เหยียบไปหน่อยก็ได้
จักรยาน
มัน
เดี๋ยวถ่ายแทนให้เลย
อ่ะน้องซานเข้าไปนิด
ยาว
รถแม่มันแพ้ตอนขึ้นเนิน
นี่เป็นบรรยากาศสวยงามมาก
อ่า
เรามาตรงสะพานเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปี ห้าธันวา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อ่าตามตาม
นี่น้องเอ๋กำลัง
อันอันอันเข็นให้หน่อย
กำลังจะถ่ายรูป
กำลังจัดจัดภาพก่อน
หมู่ร่วมกัน
คันนี้มันแพ้ตอนขึ้นเนินอะ